สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ 10 นาทีรีวิวจบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปเป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับพอดีว่ามีหลายอย่างในชีวิตที่จะต้องไปบริหารจัดการนะครับก็ใช้เวลากันนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่าง ลงตัวละพูดคำนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะครับแต่ก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปพบกับจักรวาลหนังผีนะครับที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนปฏิวัติวงการหนังผีทั่วโลกกันเลยก็ว่าได้นะครับกับภาพยนตร์ภาคสุดท้ายของหนังจักรวาล Conjuring นะครับผมกับ The Conjuring Last Rites คนเรียกผีพิธีกรรมครั้งสุดท้ายครับผม โดยการรีวิวครั้งนี้นะครับจะไม่มีสปอยใดๆเกี่ยวกับเนื้อหาของหนังเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านสบายใจได้นะครับโดยใน The Conjuring Last Rites ครั้งนี้นะครับผมเราจะขอแบ่งออกเป็นสี่แง่สี่มุมเช่นเคยนะครับด้านที่1ครับ Mood and Tone ของหนังนะครับผมด้านที่2ความประทับใจของผมเองนะครับที่มีต่อหนังในภาคนี้นะครับแล้วก็ด้านที่3เนื้อเรื่องนะครับว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็ด้านที่4นะครับแน่นอนหนังผีนะครับก็ต้องมาคู่กับความน่ากลัวนะครับ โอเคมาด้านที่1นะครับผม Mood and Tone นะฮะต้องบอกเลยว่า Conjuring เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังผีนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยชอบมากๆด้วยคำว่า Mood and Tone ของหนังในชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับเดิมนะครับอย่างเจมส์วานนะครับที่ได้เริ่มไว้หรือว่าต่อให้เปลี่ยนผู้กำกับไปแล้วนะครับหนังเนี่ยก็ยังมีความ Mood and Tone ที่ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอกันในทุกๆภาคนะครับถึงแม้ว่าด้านการนำเสนอเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าครอบคลุมอยู่ในธีมเดียวๆกันนะครับจะออกมนๆจะออก dark มืดๆน่าสงสัยอยู่ตลอดเวลานะครับและในภาคนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Mood and Tone เนี่ยส่วนตัวผมนะรู้สึกว่ามันมีความคลับคล้ายกับในภาคที่1กับภาคที่2เอามากๆนะครับภาคที่3เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะมีความแตกต่างออกไปนิดนึงนะครับจากภาคที่1และ2เนาะแต่ในภาคนี้เนี่ยจะมีอารมณ์ของภาคที่1กับภาคที่2เนี่ยอย่างชัดเจนนะครับผมมันจะเต็มไปด้วยความน่าสงสัยแล้วก็ความรู้สึกไม่แน่นอนนะครับอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับสำหรับด้าน Mood and Tone ในครั้งนี้ผมให้ไว้ที่9เต็ม10เลยครับผมมันครอบงำเราให้เราอินกับหนังเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ ต่อไปด้านที่2นะครับความประทับใจนะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวหนังเนี่ยทำออกมาให้ผมได้ค่อนข้างประทับใจนะครับด้วยความยาวของหนังที่อยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมง15นาทีมันได้ใส่อะไรหลายๆอย่างนะครับลงไปในนั้นแล้วด้วยความที่เราอ่ะเขาเรียกว่าไงอยู่กับจักรวาลหนังนี้มาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ภาคที่1มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ12ปีมาแล้วนะครับใช่ครับไม่ต้องตกใจ12ปีนะครับโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราได้ผ่านช่วงเวลาอันยาวนานเนี่ยมากับหนังชุดนี้นะครับและครั้งนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับบทสรุปของทุกอย่างนะครับตามที่ได้เกริ่นไว้ในชื่อภาคนะครับว่าเป็นพิธีกรรมครั้งสุดท้ายและซึ่งนอกจากจะเป็นพิธีกรรมครั้งสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้จะเล่าเรื่องบั้นปลายชีวิตของ เอ็ดและลอเรนอย่างเดียวนะครับมันเป็นการพูดถึงภาพรวมทั้งหมดเลยซะมากกว่านะครับมันจะได้เห็นอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เห็นจากภาคอื่นใช้คำนี้แล้วกันทั้งหมดที่เรายังไม่เคยเห็นจากภาคอื่นเนี่ยมันก็จะถูกนำมารวมไว้ในนี้เหมือนเป็นการสั่งลาไปในตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความประทับใจในครั้งเนี่ยผมให้ไว้ที่8เต็ม10ครับผมที่มันไม่ถึงกับ10เต็ม10เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเก็บตกอะไรหลายอย่างนะครับแต่มันก็ยังไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่นะครับจากข้อมูลหลายๆอย่างที่ผมได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเอสแล้วก็ลอเรนไปเนี่ยมันยังมีตกหล่นอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับซึ่งหลายๆจุดเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกพูดถึงมาในครั้งนี้ครับผม ต่อไปด้านที่3นะครับเนื้อเรื่องครับผมในเนื้อเรื่องของภาคนี้อย่างที่ได้พูดไปตอนความประทับใจเนาะว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยเห็นในช่วงชีวิตของเอ็ดแล้วก็ลอเรนเนี่ยที่ปรากฏมาในภาคอื่นๆเอามาให้เห็นในภาคนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มันเหมือนกับว่าจากที่ได้พูดไปอีกนั่นแหละว่าเราอยู่กับเขามา12ปีเนี่ยมันเหมือนโตมาด้วยกันมันทำให้เราได้รู้จักกับเขามากขึ้นนะครับแล้วเหมือนมีความผูกพันกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอันเนี้ยในภาคเนี้ยมันอาจจะยังขัดใจผมสักเล็กน้อยนะครับตรงที่ ผมเนี่ยชอบจักรวาล Conjuring เนี่ยด้วยความที่เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยในภาค1และ2นะมันจะเป็นการเขาเรียกว่ายังไงอะออกไปทางสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติถูกไหมมันก็จะมีการลำดับเหตุการณ์แล้วก็การสืบหาความจริงก่อนที่จะเฉลยปมซึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือตอนที่เขากำลังสืบหาความจริงตรงนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ผมชอบจักรวาลหนังเรื่องนี้มากๆนะครับแต่ว่าในภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรตรงนั้นน้อยไปหน่อยมันจะไปเน้นเรื่องของชีวิตของเอ็ดกับลอรินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมทำให้บรรยากาศเลยตรงนั้นมันมีแหละแต่ว่ามันมีน้อยมากจนแทบจะแบบไม่ได้แตะเลยนะครับมันทำให้รู้สึกเหมือนเราขาดอะไรบางอย่างไปนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวด้านเนื้อเรื่องในภาคนี้นะผมให้ไว้ที่7เต็ม10คะแนนครับผม ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะครับผมความน่ากลัวครับคือจักรวาลเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องความน่ากลัวแต่ว่าต้องบอกว่าจักรวาล Conjuring เนี่ยเป็นจักรวาลผีที่น่ากลัวแบบน่ากลัวตรงที่มันน่ากลัวมันไม่ใช่การเอา jump scare มาใช้เพื่อให้เรารู้สึกกลัวแต่มันเป็นการทำบรรยากาศให้น่ากลัวจริงๆเพื่อให้เรากลัวนะครับซึ่งในภาคนี้เนี่ยหลายๆซีนหลายๆอย่างผมเชื่อว่านะครับใครที่ยังไม่ไปดูนะผมบอกไว้เลยว่าคุณจะเดาไม่ถูกอย่างแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่คุณเคยเจอเอางี้กันผมพูดงี้กันว่าผมดู Conjuring เนี่ยทุกภาคนะภาคโดยเฉพาะภาค1 2 3เนี่ยเฉพาะเรื่อง Conjuring นะ Annabelle กับอะไรอย่างอื่นไม่นับนะครับ The Nun อะไรพวกนี้ไม่พูดถึงนะเอาแค่ Conjuring นะ1 2 3เนี่ยผมดูไม่ต่ำกว่าภาคละ 4-5 รอบเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่า Conjuring เนี่ยผมค่อนข้างที่จะรู้จังหวะในการที่ผีมันจะออกอ่ะในการที่มันจะจ้ำในการที่มันจะโหมมาใส่เราอ่ะผมว่าผมค่อนข้างแม่นเลยแต่ในภาคเนี้ยพอถึงจุดที่เราคิดว่ามันจะมามันไม่มาเว้ย คุณจะไม่มีทางเดาถูกว่ามันจะมา แล้วมันก็มีหลายครั้งมากที่หนังอ่ะมันขยี้ความรู้สึกตรงเนี้ยขยี้ความน่ากลัวเนี่ยอยู่แบบถ้าคนดูแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเข้าใจนะมันขยี้อยู่นานมากคือกั้นหายใจแล้วกั้นหายใจจนจะขาดใจตายอยู่ในโรงแล้วมันก็ยังแบบมันไหลฮึบมากครับที่เรารอให้มันมาเก่งรอจนแบบตะคริวจะขึ้นทั้งตัวแล้วแม่งก็ไม่มาสักทีแล้วมันก็มาในจังหวะที่เราไม่คิดว่ามันจะมานะครับเพราะฉะนั้นความน่ากลัวเนี่ยใน Conjuring ภาคนี้นะผมให้เป็นล้านเต็ม10มันทำได้น่ากลัวดีนะครับแล้วก็สนุกมากนะครับกับความน่ากลัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ไปดูเนี่ยผมแนะนำไปลองนะครับแล้วท่านจะได้เจอได้สัมผัสอะไรใหม่อารมณ์เหมือนกับว่าทุกมุกที่เขาจะมาใช้หลอกเราในภาคอื่นๆอ่ะหรือว่าที่เขาเคยคิดไว้ทั้งหมดอ่ะอะไรที่เขาจะไม่ใช้แม่งเอามายำรวมกันอยู่ในนี้โหแบบไม่มีจังหวะให้เราพักหายใจเลยนะครับทั้งภาคเนี้ยปกติอย่างเวลาที่เราดูภาคอื่นๆอ่ะมันจะมีช่วงเวลาบางช่วงที่ให้เราผ่อนคลายบ้างอาจจะเป็นช่วงที่ เอ็ดกับลอเรนเนี่ย ไขปริศนานู่นนี่นั่นหรือว่าเวลาที่เขามาปรากฏตัวเนี่ยเราจะรู้สึกสบายใจถูกไหมแต่ในภาคนี้ไม่เลยนะครับไม่มีอารมณ์อย่างนั้นเลยมันกดดันเราตลอดเวลา2ชั่วโมง15นาทีนะครับมืดมนมากนะครับในภาคนี้เพราะนั้นใครที่ชอบอะไรอย่างนี้นะครับ ไปดู โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ10นาทีรีวิวจบกับ The Conjuring Last Rites นะครับผมใครที่ชอบหนังแนวนี้นะผมบอกเลยว่าต้องไปดูนะครับไม่ใช่แค่แนะนำนะต้องไปดูนะครับแล้วก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วด้วยหวังว่าคงจะไม่มี พลิกล็อกมาแบบท้ายของท้ายสุดอีกนะคือด้วยตัวนักแสดงเขาก็อายุเยอะมากแล้วแหละนะครับก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนบทบาทหรือว่าถ้ามีเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่เป็นแพทริกวิลสันกับเวล่าเฟมิก้าแล้วนะครับคิดว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะอาจจะไปเล่าในแง่มุมอื่นๆช่วงเรียกว่าไงเดียวช่วงเวลาชีวิตอื่นๆของเขาบ้างนะครับเพราะว่า ที่เราได้ดูกันมาตลอด 3-4 ภาคเนี่ยของ The Conjuring นะมันเป็น 3-4 ภาคที่เขาเรียกว่าเป็นคดีที่ดังที่สุดของเอ็ดแล้วก็ลอเรนนะครับซึ่งถามว่าจริงๆมีอีกไหมมีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นคดีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีประเด็นปัญหาอะไรแบบว่าเยอะแยะขนาดนี้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เอามาทำเป็นหนังไม่รู้ว่าอาจจะไปโผล่เป็นซีรีส์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นตอนสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่านะเพราะฉะนั้นสำหรับแฟนๆนะครับผมเชื่อว่าอิ่มเอิบในภาคนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จบลงอย่างสวยงามไปแล้วนะครับโอเคและในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปว่าช่วงก่อนหน้านี้ยุ่งๆนะครับไม่ได้ติดตามในแวดวงหนังเลยต้องไปขุดคุยกันนิดนึงช่วงนี้ก็ฝนตกน้ำท่วมพายุเข้านะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ